โอเคนะครับมาต่อกันข้อ8แล้วนะครับอีกแค่3ข้อจะจบ เติมคำนะครับ ต้องแนะนำน้องหลายๆคนนะครับคือถ้าบางทีเติมคำเนี่ย ข้อไหนที่มันยากๆคือน้องไม่จำเป็นต้องมาทำไล่อย่างนี้หรอกนะครับก็คืออันไหนยากแล้วก็ต้องข้ามไปอย่างที่พี่บอกในคลิปที่แล้วว่าอย่าไปยึดติดกับบางข้อที่แบบอู้จะต้องไถให้ออกมันจะเสียเวลาเพราะชั่วโมงครึ่งนี่เร็วมากเลยนะครับ อ่ะไปดูข้อ8ครับผมนะครับข้อที่8นะครับเป็นโจทย์เรื่องนะครับยังไม่บอกดีกว่าเขียนให้ดูก่อนมีซิกมาครับนี่แล้วก็มี-1กำลัง r ข้อเนี้ยพี่เห็นน้องหลายคนนะครับสอบเสร็จเนี่ยโทรมาถามข้อนี้กันเยอะคืออยากจะรู้ว่าข้อเนี้ยคือทำยังไงก่อนเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่าข้อนี้ทำไงนะครับ หลายคนจะเห็นว่าข้อนี้เหมือนกับโจทย์ที่เป็นอนุกรมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมีซิกมาอันดับแรกเลยนะเห็นปุ๊บอนุกรมแน่ๆแล้วอนุกรมอันนี้หลายคนบอกอุ้ยไม่ยากนะครับเพราะว่ามันมีแค่ตัวที่1ถึงตัวที่6เองนี่บางคนว่าเฮ้ย1ถึง6เองแม่ง6ตัวเองก็ไม่เห็นมีอะไรเลยก็แค่แทน6ตัวจริงไหมคือมันไม่ได้เยอะแบบเป็นร้อยเป็นอะไรมันแค่6ตัวธรรมดาก็แทนไปเลยนะฮะถ้าเราแทน n เป็น1นะครับนะครับอันนี้ขอโทษนะอันนี้ r นะครับขอโทษถ้าเราแทน r ตัวแรกด้วยเลข1นะครับตัวนี้ก็ต้อง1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 คือตรงไหนเป็น r หนูแทน1ให้หมดจริงไหมนะครับงั้นพอเราแทน1ลงไปเนี่ยนะครับมันก็จะกลายตัวแรกเนี่ยเป็นลบ1ยกกำลัง1ใช่ไหมครับ ถูกไหมนะครับเดี๋ยวนะพี่ดูโจทย์นิดนึงอุ้ยตายแล้วพี่อยู่โจทย์ผิดครับโทษทีอันนี้เป็นเลข0ขอโทษขอโทษโทษเลข0นะขอโทษเลข0ตัวแรกแทน0ลงไปนะครับตัวนี้ก็ต้องเป็นลบ1กำลัง0แล้วตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็น6แล้วก็0ตัวนี้ก็จะกลายเป็น7นะครับแล้วยกกำลัง6ลบ0แล้วตัวนี้ก็จะคูณด้วย5กำลัง0นี่คือตัวที่1เห็นไหมครับเสร็จแล้วตัวที่2เปลี่ยนจาก0ก็เป็นเลข1นะครับเราก็บวกนะครับซิกมาคือบวกตัวที่2ก็จะเป็นลบ1กำลัง1แล้วตัวนี้ก็เป็น6แล้วก็1ตัวนี้ก็เป็น7กำลัง6ลบ1แล้วก็คูณด้วย5กำลัง1นะครับแล้วก็จะเป็นเงี้ยไปเรื่อยๆจึ๊ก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 นะครับจนถึง e ตัวสุดท้ายนะฮะตัวท้ายของหนูก็คือแทน6ใช่ไหมครับแทน6เสร็จตัวหน้าก็จะกลายเป็นลบ1กำลัง6นะฮะแล้วตัวนี้ก็จะกลายเป็น6แล้วก็6อันนี้ก็จะเป็น7ยกกำลังด้วย6ลบ6นะครับแล้วก็คูณด้วย5กำลัง6ถูกไหมอันนี้ก็คือตัวสุดท้ายนะครับหน้าตามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยยาวๆนะครับแล้วเราก็ไล่คิดทีละตัวนะครับทีนี้มีหลายคนสงสัยอันที่1คือสงสัยตัวสัญลักษณ์อันนี้นะครับว่าอันนี้คืออะไรนะครับอ่ะทีนี้เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับจริงๆตัวเนี้ยนะครับน้องเคยเรียนแล้วในเรื่องของนะครับ ความน่าจะเป็นมันคือ NCR นั่นเองเห็นไหมครับไอ้6ตัวนี้ CR เขาจะเขียน6อย่างนี้นะครับมันสามารถเขียนได้นะครับหลายแบบเพราะฉะนั้นตัวนี้มันคือการใช้ C มาช่วยนะครับก็คือต้องคิดเป็น 6CR เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น 6C0 นะครับอันนี้ก็ต้องเป็น 6C1 แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง 6C6 ใช่ไหมครับซึ่งถามว่าข้อนี้ยากไหมก็ถ้าคิดก็ไม่ยากครับแต่ว่ามันจะช้าหนูอย่าลืมนะมันไม่ได้มี6ตัวมันมี7ตัวนะตอนแรกพี่เขียนโจทย์ผิดก็คือ0ถึง6มันจะมี7ตัวหนูก็ต้องไล่คิดอย่างเงี้ยนะครับตัวนึงอาจจะใช้เวลาสักประมาณ10วินะครับหรือ15วินะครับไล่ไปเรื่อยๆก็ประมาณนาที2นาทีก็จบแต่จริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้เร็วกว่านั้นเยอะ เร็วจริงๆบางคนเห็นข้อนี้ถ้าซ้อมดีๆนะเห็นปุ๊บตอบได้เลยเฮ้ยพี่อุ๋ยเขาจะคิดอะไรกันเร็วขนาดนั้น7พจน์เนี่ยนะครับมึงแม่งมีเครื่องคิดเลขในใจหรือเปล่ามึงแดกคอมพิวเตอร์เข้าไปมันไม่ใช่คือมันอยู่ที่ว่าเราอะซ้อมมาแค่ไหนนะครับกูแดกไม่ได้หรอกครับน้องครับคืออย่างนี้เล่าให้ฟังก่อนก่อนที่เราจะมองข้อนี้นะครับแบบเร็วๆเนี่ยต้องถามก่อนว่าน้องรู้จักทวินามไหม ทวินามเนี่ยมันคือการกระจาย a บวก b ทั้งหมดกำลัง n เคยได้ยินไหมนะครับตัวเนี้ย a บวก b กำลัง n เขาบอกว่าถ้าเรากระจาย a บวก b ทั้งหมดกำลัง n พจน์แรกนะครับมันจะได้เป็น n c0 นะครับแล้วตามด้วย a ยกกำลัง n นะครับแล้วก็ตามด้วย b นะครับยกกำลัง0นี่คือพจน์ที่1แล้วก็พจน์ถัดมามันก็จะกลายเป็น n c1 แล้ว a ของเราก็จะลดลงจากกำลัง n เหลือ n ลบ1แล้ว b ของเราก็จะเพิ่มเป็นกำลัง1แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายมันก็จะเป็น n cn แล้วตัวนี้ก็เป็น a กำลัง n ลบ n นะครับหรือไม่ก็คือกำลัง0นั่นเองแล้วตัวนี้ก็จะกลายเป็น b ยกกำลัง n แทนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเรื่องทวินาม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจทวินามเนี่ยเราจะเห็นภาพเลยว่าโจทย์ข้อนี้กับทวินามจริงๆคือข้อเดียวกัน ข้อเดียวกันยังไงอ่ะดูนะครับ ตอนแรกเนี่ยให้น้องมองลบ1กำลัง r ตัวเนี้ยแล้วก็5กำลัง r 2ตัวเนี้ย น้องรู้ไหมว่าจริงๆ2ตัวเนี้ยมันมีกำลัง r ที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นน้องสามารถเอาไอ้กำลัง r ตัวเนี้ยมารวมเป็นอันเดียวกันได้ เนี่ย ตัวเนี้ยรวมกันได้เพราะมันกำลัง r เหมือนกันแสดงว่าโจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือซิกมา n r เท่ากับ0ตัวแรก จนถึง6แล้วก็ตัวหน้าก็เป็น 6cr แล้วตัวนี้ก็จะเป็น7กำลัง6ลบ r แล้วก็ตามด้วยเลข5ซึ่งเอาลบ1ไปคูณกับฐานมันก็เป็นลบ5ยกกำลัง r เนี่ยโจทย์จริงๆคืออันนี้นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เขาเอาลบตัวนี้แกล้งน้องให้น้องวุ่นวายข้างหน้าแล้วก็ให้น้องคิดเลขวุ่นๆแต่จริงๆแล้วมันคือรวมกันแล้วเป็นหน้าตาอย่างนี้แล้วพอหน้าตาอย่างนี้เสร็จน้องสังเกตไหมว่า ถ้าน้องทำแบบเดิมใหม่ ทำแบบเดิมใหม่ คือกระจายใหม่ โดยแทน r เป็น0ตัวแรกซึ่งมันก็จะเป็น6 4 0แล้วก็จะเป็น7กำลัง6ลบ0แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นลบ5กำลัง0ตัวแรก แล้วก็ไล่มาเป็น6 4 1แล้วก็7กำลัง6ลบ1แล้วก็ตามด้วย5กำลัง1แล้วก็จะเป็นเงี้ยไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายตัวท้ายก็จะเป็น6 4 6แล้วก็จะเป็น7กำลัง6ลบ6แล้วก็ตามด้วย5กำลัง6น้องจะเห็นเลยว่าอันเนี้ยกับบรรทัดเนี้ยแม่งมีความคล้ายกันโคตรๆเลยคล้ายยังไงอ้าวนี่ไง6 4 0ก็เหมือน n 4 0 7นะครับกำลัง6ลบ0ก็คือ7กำลัง6ก็เหมือนกับ a กำลัง n แล้วตัวลบ5กำลัง0มันก็คือ b กำลัง0แล้วก็จะเพิ่มจาก0เป็นเลข1นะครับมันก็เหมือนกันเลยแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเลขสุดท้ายก็คือ6 4 6ก็เหมือนเนี้ย n 4 n อันเดียวกันเลยครับงั้นถ้าเรามองโจทย์ข้อเนี้ยออกมาเป็นหน้าตาแบบเนี้ย a น้องคือใคร a น้องก็คือตัวที่อยู่ตัวหน้าซึ่งก็คือ7เนี่ย a ก็คือ7ตัวเนี้ย7มันก็คือเลข7ทันไหมครับบวกกับ b b คือใคร b คือตัวที่อยู่ข้างหลังที่มันยกกำลังศูนย์แล้วก็ไปเรื่อยๆซึ่งตัวหลังก็คือลบ5เนี่ยตัวนี้กำลังศูนย์ก็คือลบ5จริงๆโจทย์เขาเนี่ยมันคือ7กับลบ5เอามาบวกกันก็คือ a กับ b มาบวกกันแล้วทั้งหมดยกกำลัง n ซึ่ง n ตัวนี้มันก็คือตัวที่ขึ้นต้น c ตัวแรกซึ่งมันก็คือ6เนี่ยมันคือแค่นี้จริงๆแสดงว่าไอ้โจทย์ที่ให้มาทั้งหมดแม่งจริงๆคือแค่นี้คือมันไม่ได้ต้องมานั่งคิด7ตัวอะไรเลยคือมันคือทวินามธรรมดานี่เองแล้วน้องก็แค่เอา7บวกลบ5แม่งยากตรงเนี้ยเอา7บวกลบ5คิ <laughs> ดเป็นชาติ7บวกลบ5ได้2มันก็คือเอา2กำลัง6ตอบ64จบครับแค่นี้ครับ งั้นจริงๆโจทย์ข้อ8เนี่ยถ้าใครซ้อมดีๆเห็นปุ๊บตอบเลยแม่งคือ7กับลบ5บวกกันแล้วก็ยกกำลัง6ถ้าพี่เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข7ตรงนี้เป็นเลข7มันก็คือบวกกันยกกำลัง7ถ้าพี่เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข10ตรงนี้เป็นเลข10นะครับมันก็คือ2เนี่ยกำลัง10อันเดียวกันเลยนะครับอยู่ที่เรามองออกหรือเปล่าจริงๆเห็นไหมนะครับไม่ยากโอเคนะครับ อ่ะนี่คือข้อที่8นะครับ โอ้โหบางคนบอกเสียดายทำไมตอนสอบกูมองไม่เห็นอย่างนี้วะทำไมอยากเอาพี่อุ๋ยเก็บใส่กระเป๋ายัดเข้าไปข้างๆในห้องสอบไม่ได้นะครับคุณไม่ใช่ตุ๊กตานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับนี่เลยนะครับนี่เลย พูดถึงตุ๊กตาขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนพี่มีอยู่คนหนึ่งเขาเรียกว่าโอตากุมากนะครับแม่งสั่งจากญี่ปุ่นมาครับตุ๊กตายาง นะครับบางคน เดี๋ยวก่อนเป้าหมายอะไรพี่นะครับคือตุ๊กตายางเนี่ยมันมีจุดมุ่งหมายอะไรแบบแต่เพื่อนพี่นี่คือมันเขาเรียกนะมันเป็นชอบแต่งคอสเพลย์ให้ผู้หญิงอ่ะมันชอบแบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เลยซื้อตุ๊กตายางมาแล้วแบบว่าเหมือนจริงมากเลยนะตัว200,000 กว่าบาทมั้งนะครับค่าส่งนี่ตั้ง 4-5 หมื่นนะครับ แล้วก็เอามาก็สามารถว่าเปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรได้แล้วมันก็ถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ดูเหมือนจริงมากเลยนะคือตอนแรกไปบ้านมันไม่บอกพี่มันให้เข้าไปในห้องเว้ยพี่ก็เห็นเหมือนพี่นั่งอยู่เฮ้ยใครวะนะครับเฮ้ยแม่งน่ารักดีเว้ยมองนี่ตาแม่งไม่กระพริบดีว่ะเป็นตุ๊กตายางนะครับเหมือนจริงมากนะครับแล้วก็ใส่ชุดนักเรียนอยู่เหมือนมากเลยนะครับเหมือนจริงมันก็บอกไปเป็นไงสุดยอดไหมก็ดีนะแต่พอมานั่งนึกจริงๆนะน้องกลางคืน ตื่นมามึงเจอใครนั่งข้างนี้แม่งหลอนนะเนี่ยที่แม่งหันคอมานี่กูวิ่งเลยนะก็นะเอาธรรมดาธรรมดาก็พอไม่ต้องขนาดนั้น มาดูข้อ9ดีกว่าข้อ9นี่เป็นโจทย์แคลคูลัสนะครับเห็นลิมิตเข้าใกล้ศูนย์นี่รู้เลยนะครับซึ่งจริงๆโจทย์ลิมิตแคลคูลัสเนี่ยถ้าน้องนะครับเรียนมาน้องจะรู้ว่ามันชอบตอบ0ส่วน0คือพอเราแทน0ลงไปแม่งได้0ส่วน0เกือบทุกข้อนะครับเพราะว่ามันจะไม่เด็กงงนะครับเนี่ยไม่ใช่แทน0ไปดูดิ1บวก0ก็ได้1 0นะครับคูณ6ก็ได้0นะครับก็เหลือ1 1คูณ1ได้1 1ลบ1ได้0เห็นไหมข้างบน0แล้วข้างล่าง x แทน0ก็ได้0มัน0ส่วน0นะครับใครทะลึ่งหิ้งตอบ0ส่วน0ตัดกันได้1นี่กูตบกิ้งกระเด็นกระดอนเลยนะไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้มั่วนะครับคนละเรื่องนะครับซึ่งโจทย์ข้อนี้ถามว่าแล้วต้องทำไงอะพี่อุ๋ยนะครับข้อนี้ไม่มีอะไรเลยจริงๆครับอย่าเพิ่งแทนศูนย์ครับอย่าเพิ่งแทนศูนย์ครับ ถ้าน้องมองดีๆน้องจะเห็นว่าจริงๆแล้ววงเล็บ2อันนี้มันคูณกันอยู่ น้องกระจายไปก่อน1คูณ1ได้1ใกล้ได้ x ไกลได้ 6x และหลังกับหลังก็ 6x กำลัง2เนี่ยเขียนอย่างนี้ก่อนเห็นไหม เสร็จแล้วน้องสังเกตไหม1ตัวนี้ แล้วก็1ตัวนี้ มาลบกันนะครับซึ่งถ้าลบกัน1ตัวนี้กับ1ตัวนี้ก็เจ้า พอเจ้าเสร็จข้างบนก็จะเหลือ x บวกด้วย 6x แล้วก็บวกด้วย 6x กำลัง2หารคอรนอข้างล่างด้วย x ซึ่ง x ก็ตัดได้หมดเลยนะคือตรงไหนเป็น x กูตัดเลยนะฮะ x ตัดตัวแรกเนี่ยนะครับปุ๊บก็เหลือ1 x ตัดตัวที่2ก็เหลือ6 x ตัดตัวที่3ก็เหลือ 6x จริงไหมแล้วสังเกตว่าตอนนี้คอรนอน้องไม่มีแล้วน้องก็สามารถแทน0ลงไปได้แล้วซึ่งถ้าน้องแทน x เป็น0ลงไปจบเกมครับ0คูณ6ได้0ก็เหลือ1กับ6บวกกันข้อนี้ก็เลยตอบ7เนี่ย2คะแนนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นโจทย์ที่ต้องเรียกว่า น่าจะทำได้เยอะนะครับนะอันนี้คือข้อที่9นะครับลองซ้อมเยอะๆแล้วเราก็จะทำอย่างนี้ได้อย่าเพิ่งท้อบางคนโอ้เสียดายพี่อุ๋ยเอาเป็นบทเรียนเจอวิชาสามัญถ้าพลาด โอเน็ตเดือนหน้าเก็บให้ได้เยอะนะครับแล้วก็ PAT ก็ต้องเตรียมตัวเพราะ PAT จะยากกว่านี้พี่รับประกันเพราะพี่สอบ PAT มาทุกปีพี่จะรู้ว่า PAT โหดกว่านี้นะครับงั้นต้องพยายามแล้วนะอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวมาดูข้อต่อไป